เมียวเมียวรู้ไหมแมวแต่ละช่วงวัยต้องการสารอาหารแตกต่างกัน วันนี้มิโอมีคำตอบ เริ่มตั้งแต่ step แรก อาหารแม่แมวและลูกแมว มีโปรตีนสูง ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมสร้างกระดูกและฟัน เมื่อโตอีกนิดก็ต้องอาหารลูกแมวมีโอ เป็นวัยที่ควรได้รับโปรตีนคุณภาพสูง มีแคลเซียมฟอสฟอรัส และวิตามินดี ช่วยให้น้องหมิวเติบโตอย่างแข็งแรง เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นต้องอาหารแมวโตมีโอ แมววัยนี้ต้องการอาหารรสชาติที่อร่อยถูกใจ และมีสารอาหารที่ครบถ้วน เพื่อเสริมภูมิต้านทานโรคที่ดี ให้คนสวย ตาใส ปราดเปรียวแข็งแรง พอย่างเข้าสู่วัยชรา อาหารแมวสูงอายุมีโอ ของขวัญในวัยนี้คือสารอาหารที่ครบถ้วน เพิ่มแอลคาร์นิทีนช่วยเผาผลาญไขมัน มี ดี เอช เอ โคลีนช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท ให้พี่หมิวอยู่กับเราไปนานๆ ไม่ว่าแมวจะสีไหนพันธุ์อะไรก็ต้องการอาหารที่อร่อยเหมาะสมกับวัย เพื่อให้แมวมีสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของเราตลอดไป มีแมวต้องมีโอ